สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุด จากเพจนักรบออนไลน์ ท่านได้โพสต์แสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ กกอก ภูเหล็กไฟ ไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ คดีกกอก ภูเหล็กไฟ ติดตามดูข่าว เห็นนักข่าวไปสัมภาษณ์ชาวบ้าน และติดตามข่าวสารตามช่องทีวีต่างๆ ก็เลยเกิดความสงสัย เช่น หนึ่ง วันที่เด็กหาย ผู้ใหญ่ทั้งสี่ครอบครัว ไม่มีใครอยู่บ้านเลย เหลือแต่เด็กๆ สอง ผัวเมียผู้สูญเสีย ปกติไม่เคยแยกจากกัน ไปไหนต้องไปด้วยกันตลอด ทำไมวันนั้นถึงแยก สาม เช้านั้น ลุงพลป้าแตนอยู่กับผู้สูญเสียตลอด ตอนวัด จี พี เอส มาแยกกันอีกที ตอน เก้าจุดสองศูนย์ น สี่ ดูจากการให้สัมภาษณ์ของชาวบ้าน สดิ้ง ออกตามหาน้อง ก่อนลุงพลกลับจากวัด จี พี เอส ห้า ทำไมตำรวจค้นแค่บ้านและรถของลุง และอีกสามครอบครัว ทำไมถึงไม่ค้น ในเมื่อมันมีข้อสงสัยทั้งสี่ครอบครัว นี่เป็นเพียงแค่ข้อสงสัยเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ยังมีข้อข้องใจและพิรุธอีกมากมาย ที่ยังไม่เอ่ยถึง ใครรู้ดีที่สุด อยู่กับน้องเป็นคนสุดท้าย เพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร เม้มมาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ